เสร็จสิ้นนะคะ ค่ะจังติดตามไปเรื่อยๆแม่ครูก็เริ่มต้นเพราะว่าเลขเบอร์ปู่งวดนี้ก็มีผู้ได้ผู้บ่นะคะก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ได้ก็เฮ็ดคือเก่าค่ะแม่ครูก็สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะคะผู้ละเล็กละน้อยไปค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีคุณชาติสุดท้ายแปดแปดแปดเนาะค่ะ
ครับผม
ขอร่วมบุญกับองค์ปู่ชีวขาวพร้อมปู่ตาและแม่ครูว่าซั่นว่าวางศิลาฤกษ์สร้างพระมหาเจดีย์จำนวน สองหมื่น บาทนะคะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะศาสตร์ท้ายโอศาสตร์สุดท้ายนะคะ
ครับผม
สาธุค่ะขอให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆนะคะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขที่เพิ่นได้ร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะคุณชาติสุดท้ายนะคะค่ะมาทางช่องยิ้มเนาะ
ครับผม
ค่ะก็มีหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมานะคะแล้วก็มีผู้เพิ่นบ่โชคดีแต่เพิ่นก็เฮ็ดคือเก่า
ครับผม
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังปู่ให้กำลังใจคือเก่าว่าซั่นว่า
ครับ เป็นสะสมบุญครับ
ค่ะถือว่าสะสมสร้างบุญเนาะค่ะแม่ครูก็พา
ครับ
เอฟ ซี เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็บ่ทันรู้ว่างบประมาณเท่าใดเนาะค่ะ
ครับ
แต่ก็สิหลายเติบอยู่นั่นล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นสิสร้างไปแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเฮาสิเอาเงินเป็นก้อนไปเทื่อเดียวมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ
ครับก็ไปเรื่อยๆครับ ครับผม
ส่วนเฮาสิรอเฮาถูกรางวัลที่หนึ่งเฮาก็บ่ได้สร้างจักเทื่อ
ครับ
ค่ะแต่ท้ายสองตัวก็ยังบ่ถูกก็มี
ครับผม
แต่ว่าแม่ครูก็ยังมีโอกาสได้พา เอฟ ซี สายบุญได้สร้างก็ถือว่าบุญหลายสายยาวนะคะสร้างเสร็จหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับวัดป่าศาสนุบุญวรารามเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็สิได้ไปร่วมสร้างคือกันเนาะค่ะเพิ่นสร้างหยังเฮาก็สร้างไปนำเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะอ่าบัดนี้ก็นิมนต์ปู่ค่ะ สุขทุตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่ภูมิภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องอืมอืม
เออไม่เอื้องฮักน้อยอืมอ้าวนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่คุมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือพระเทวาทุกพระองค์วันนี้ไม่ใช่วันถึงวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่เป็นวันที่หนึ่งแปดอืมเมื่อยี่สิบแปดเมื่อมือเมื่อเมื่อเมื่อเนาะ
ครับปู่
เออมืออื้อผัดชิบเก้าเออชิบเก้าก็มีความหมายเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ไปวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ใหญ่เออชื่อวัดป่าบ้านมืดเออฉายาปูเททองเออไปทั้งปูรี่พุงระทางเจดีย์มหาเจดีย์ใหญ่เออบุญร้ายใช้เงาบุญร้ายใช้กวงจังได้ขางได้เรื่ม
ครับปู่
เออขายเงินร่างเงินเสมบ่ได้ขางดอกขาดหนึ่งว่าขางเมื่อคู่ว่า
ครับ
เอออ่ะในเมื่อลูกร้านจิตบริสุทธิ์อยากขึ้นอยากขังอยากร่วมบุญไป
ครับ ครับ
พ่อก็สิเปิดทรัพย์เงินทองให้คือกัน เออมืออื่นไปว่างที่ร่าเริกซะก่อน เออพ่อก็ท่านหูจัก ยอดบ่หูจักงบเออคอยขึ้นไปอืมมันจะสำเร็จ ด้วยการ มุ่งมานะอุตสาหะอืมร่วมบุญสะสมข้างไปเรื่อยๆเริ่มว่ามันสิไปข้างเทื่อเดียวนะ
ครับปู่
เออข้างเทื่อเดียวมันก็ข้างบ่ได้หรอกเรื่อง
ครับ
เออคือเงินหนาดำเพิ่งข้ามหนาเช่า เออคอยเปลี่ยนไป เออก็ถึงมือคุก ก็ถึงมือคุกกับมือคุกสะกอนเข้าใจว่าเรื่อง
ครับปู่
เออว่ามันว่าถึงมือคุกรวนๆนะคนเกิดมา มือคุกอืมมือคุก มือเกิดแล้วก็มือตายอืมมือ นี่แหละเพิ่งว่าคนเฮาเกิดแก่เจ็บตายบายคือว่าว่าถึงเวลาก็ต้องไปอยู่ดีถึงเวลามาจุติมาเกิดเป็นมนุษย์อืม ก็เริ่ม เออให้ทางความดีนับแต่มือนี้เป็นต้นไปเริ่มเริ่ม
ครับปู่
ให้โลกได้จารึกไว้อืมคนเฮา เกิดมาพบชาตินี้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกแท้จะประเสริฐเลิศเรือนะรู้ไหม
ครับ
เออได้สร้างบุญสร้างกุศลได้มาห่วมบุญกับแม่คู่ขั้นมือแม่คู่ไปผู้ใดเนาะคือผ้าคือผ้าสร้างไปว่าได้เรื่อง
ครับปู่
เออมันก็คือได้สร้างไปเรื่อยๆรู้นั่นแหละ เออค่อยไปค่อยไปเมื่อคู่บ่ตายง่ายหรอก อืมการคือตายพ่อก็คือจงอายุให้จัก เจ็ดสิบปีหรือหรอกอืม
เจ็ดสิบปี
แม่บ่ลืม
ครับปู่
เออแต่คือต่อให้เจ็ดสิบก็หรอกงวดสิมาอืม เออจะอย่างเมื่อคู่ตายแล้วเขาผู้ใดก็ได้ หากเมื่อคู่ตายคือจังได้พอผู้ใดคือผ้าคือผ้าขางว่าสั่ง เออ คือตายจังได้บ่ตายง่ายบ่เรื่องเมื่อคู่น่ะเริ่ม
ครับปู่
พอโตให้เจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วลูกเด้อ
ครับ
ปกติอายุแม่ครูก็ได้ห้าสิบเอ็ดปีใช่ไหมเอิ่ม
ครับปู่
เอออายุแม่ครูเขาจะหาเอ็ดว่าสั่งอืมอาโตให้จะเจ็ดสิบ เออให้ผ้าลูกผ้าร้าน ได้ขึ้นได้ข้างได้กินได้ข้างต่อไปแล้วโยมเนาะอืมอ่ามาอีกอย่างนั่งร้อน
สาธุสาธุครับปู่
เอออันนี้ของผู้ใดจานเบอร์เริ่มเพิ่มเลยอืม เออมาแบบบ่ได้คาดฝันเรื่องไหมบ่
ครับปู่
บ่มือปือมือคุย
ครับ
เออ ชาติสุดท้ายแปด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 ประชันยืมมาถวายก็มาถวายวันที่สิบแปด
ครับปู่ ครับ
เออช้ายาชาติสุดท้ายก็แปดแปดแล้วก็แปดแล้วก็แปดยืม
ครับปู่
อืม เออ ลูกขอร่วมบุญกับปู่ชีปะขาวพร้อมองค์ปู่ตาและแม่ครู ขอวางศิลาฤกษ์สร้างพระมหาเจดีย์ด้วย อืมโอ้จะมีม่วนเงินหลายบาทด้วยก็ลืมเนาะ
ครับปู่
เออ ขอให้ขาดทุกทางจงมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยตลอดปี แล้วก็ตลอดไปนะลูกนะทางเจดีย์งวดยืนได้เยี่ยม
ครับ
เอองบประมาณก็หลายเกือบผู้ใดบ่มันเงินหน่อยได้เยี่ยม
ครับปู่
บุญบารมีบ่ถึงก็บ่ได้เฮ็ดได้สร้างผู้ใดมีเงินหน่อยห้อยน้ำขาดก็ห้อยก็แขนไปเด้อลูกเด้อ
ครับ
เออถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่สำหรับสร้างเจดีย์ยอดอยู่ที่อืมหกร้อยหกสิบนึงตัวไหนขึ้น
หกร้อยหกสิบติปู่
หกร้อยหกสิบเออข้างยอดเจดีย์ได้หกร้อยหกสิบหกร้อยหกสิบเออมาเปิดกระแสนะคือมันก็คือคือจะข้างอืมงบประมาณกับหกร้อยสิบหกร้อยหกสิบหกร้อยเจ็ดสิบหกร้อยหกสิบเลยนะเริ่มระยะนี้ละอืม
อืม ครับปู่ <chuckles>
อืม ว่าไกลกันมาเริ่ม
ครับ
เออดวงดีได้ดวงห้าเสียเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเออนั่งในกันหน้ากินยาทองนางกระดกวันอืมร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามร่วมบุญมาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืมนี่แหละช้าช่วงทางบุญไปบ่ขาดสายอืมอันนี้แดงกึ่งคืนผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยนางท้องคูโดท้องโอบะแมนโดคำอืมโลท้องกับโลข้ามเริ่ม
ครับปู่ ครับปู่
อันนี้นางนันทนาเชิงหอมพบกับนางนิตยาดวงปราณีนางสาวบานชื่นนางทิติยาพบกับนางสพรอาจราปียนุชปักกชานังกิติอะไรเนี่ยกิติพัฒน์อืมกิติพัฒน์อืมชาลินีนัชชาอบอุ่นวิรัตอืมอ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพร่างกายแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมอันนี้ของใครอืมของเอฟซีผ่านมาทางช่องไอซ์พารวยนางรัตดาพรแก้วบัวรพาขอถวายปัจจุปัจจัยร่วมขังอืมองค์ปู่ชีพระพร้อมกับองค์ปู่จ่าอ่าร่วมกันทุกบุญนะลูกเนาะอ่าให้จะเลื่อนจะเลื่อนจะลูกเด้อทำมาค่ะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็รวย อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มนางบังอ่อนเทศพมเออขออืมให้อีพอช่วยได้ว่าสั่งอืมให้มันผ่านบ่ลืมจะได้ทำงาน
ครับ ครับพี่ขอวิสาปู่
เออจะได้มีปัจจัยร่วมบุญกับปู่เออจะไปตั้งประเทศออสเตรเลียว่าสั่งอืม
ครับปู่
นางบังอ่อนเทศพมผ่านผ่านผ่านอ่ะพอจะช่วยนะลูกนะ
สา สาธุสาธุปู่
ช่วยให้นางบังอ่อนเทศพมขอให้ผ่าน จึงคือขอพอไว้ให้ช้ำเลยช้ำเลยช้ำเลยด้วยบุญบารมีแก่ของทางบุญมาจงประทานโชคลาภให้อีนางบังอ่อนคือพมอ้าวได้รู้แบบเกมอืม
สาธุสาธุปู่
ได้รู้แบบอันนี้ของใครพวงมาหลอกมาได้เอออันนี้แก้วัดแก้บนปูได้ช่วยตามคือลูกขอไว้ว่าข้างลูกขอแก้บนพวงมาได้เก้าพวงพร้อมกับปัจจุปัจจัยเก้าเก้าเก้ามือเด็กเก้าสามตัวเริ่ม
ครับปู่
ตัวที่คือกับพวงมาได้เก้าอืม
ลูกได้เขียนชื่อเพิ่นบ่ปู่
อืม
มันลืมเขียน
บ่มือคือ
<laughs> นางอุดรจ้ะปู่
ก็คือ เออถ้าใครไหนคือนั่นแต่โม่
นางอุดรจ้ะ
ขอแก้บนปู่ชีปะขาวนางอุดรเด้
วันอุดรวันยุมาจ้ะปู่
อ เออนางอุดรนามสกุล
วันยุมาค่ะ
วันยุมาอาสืบใครคือว่าชักระกับว่าอืมเอารับรู้รับข่าวมานางอุดรเนาะ
ค่ะปู่
อาวันนี้ขอให้มือโกมือดาบมือโกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะถูกหวยทั้งหมดสิบเก้าเออกูตายว่าสิบเก้านั่นแหละอันนี้ไปได้ว่าบอกรู้รู้หายอีพ่อกัน
นางกระตาค่ะ
อันนี้นางกระต่ายตายไม่จืดอืมเป็นยังไงบ้างพ่อจะตายอีกรอบแล้วนะอืมทำไมพ่อถึงมือถือไม่ได้มือถือแต่ลูกหลานยังไม่ได้เนาะเบิกบุญยังไม่ได้อีนางกระต่ายเลี้ยงควายต่อไปนะลูกนะเอออีนางกระต่ายเอาพ่อคือให้ค่ากินขนมจักสิบหกบาทมึงสิบหกบาทเด้อ
มื้อนี้ติปู่
ค่ากินขนมเอาไปเลยอีนางกระต่ายสิบหกบาทให้มือโชคมือราบมันมันถึงถึงรวยๆนะลูกนะอืมอันนี้ของใครเออนางปัทมาเออปัทมาทองถือพร้อมกับนายกบหรือเขตบอกเอ๋ขอใส่ของทางบุญเอาให้จะเริ่มจะเริ่มทำมากค่ะคือมืออื่นมาจะเข่าเด้อเขตบอกเอ๋เด้ออืมมาทำคือคือ
ค่ะ
อันนี้ปูยคานนางอุไรโสภาสีงอโสชะลินคลิปขันอาชาเหรียญปูยคานจำนวนสองร้อยชิ้นมือจะรถตะลี่ที่พ่อบอกได้ถุงป่านหนึ่งงวดหน้าจะใช้ถุงปุ๋ยมาโหลดน้องน้องขอโทษพอได้เรื่องจะเสียเรื่อง
ครับปู่
นี่แหละผมงานที่พอว่าทำค่ายรถตะลี่ออกบ้านก็นะว่าจะถุงไหน เออจะได้ไหมก็หรอกลูกเออจะดาบจะคือแล้วลูกเด้อมันว่าขั้นถือกับไปคือไม่ลูกรถแต่ที่เขาเริ่มขายแล้วคือไงลูกอืมมันหรือว่าชื่อชื่อเปิดแล้วเออหากจะไปยึดไปจับก็ไปยึดชื่อเกตแล้วลูกเด้ออืมเพราะต้องซื้อไม่หรอกลูกอ่ะไปจับชื่อเกตรถแต่ดื้อนะท่านผู้ใดอยากพบเรื่องนี้ให้ไปเกตให้ไปยึดเก้าสูงเข้าใจบ่อืมท่านผู้ใดบ่ท่านคือไปยึดชื่อเกตขั้นอยากใครอยากพบหนึ่งพบถึงให้ไปยึดเก้าสูงเข้าใจงั้นอาโชคราจงมาเกิดนะลูกนะถึงๆแล้วก็ดูดูไปโอ้มันหลายตัวแล้ว
หมดแล้ว
ได้กระสอบนึงไหมเรื่อง
ครับปู่
หมดแล้วค่ะปู่
อืมมันเปิดจากมือไงรู้ได้คือพอจะมีกรวดเพราะท่านเหมือนประทางผู้ละคนเนาะ
จ้า
อันนี้ก็คือผ่านมาทางบักเสียเอกอาจารย์พุทธพลอืมจังพานิชกุลว่ะอืม
จ้าปู่
ร่วมข้างพระมหาเกดีกับองค์ปู่อ่าขอให้เจริญเจริญธรรมะค้าขึ้นนะอาจารย์นะ <laughs> เออหามันแม่นจะบอกเรื่องคนอืมแล้วไปบอกหลายตัวแล้วบอกคือหกนั่นน่ะอืม <laughs> หมวดเลยเด้อเด้อโคตรพ่นเด้ออืมเออบ่ไปว่างหลวงบอกโคตรพ่น <laughs> โอ้ยคือพอกับว่าไปเนาะว่าค่ะอืมบอกไม่ไม่บอกเรื่องนะบอกคลิปหกนั่นน่ะถ้าออกมาออกคลิปเก้าอืมอันนี้ของผู้ใดก่อน
ลูกของเสียเอกจ้ะปู่ ลูกของเสียเอกจ้า
เออบักแค่เอกกับอีนางกองก่อยขอกราบคารวะขอโชคขอราบขอโชคขอไม้อีพ่อหน่อยขณะนี้รถมันยางแบนอีพ่อไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาปะยางว่าค่ะบอกเชื่อเออว่าไม่ถือบอกเชื่อเออคือเป็นปะยางรถบ่ยางรถว่าโอ้ยคือจังไหนคือหางยางรถมันหัวเนาะเออเขาจะบอกปากบานก็คือได้ยางหัวคือเจ๊รถมันต้องหัวก็อืมเอาง้อเฉยๆบื้อ
ลูกของปู่
อืมเอาอย่างนี้รถบักเสียอีกก็ยังแบ่งมันกันของเงินหน่อยพ่อไปปะยางครับเอาจักบาทบอกเสียอีกหกจักบอก
เก็บบาทครับปู่
เก้าคือ
ครับ
เอาอีกแล้วเก้าคือกูนั่งหมู่บ้านคือกูเหมือนในบัญชีอืม
<laughs>
กูก็คนจมแล้วว่าจมกับช่างเท้าก็รู้เรื่องแล้วว่าพ่อก็ยังอืม
ข้างหลังปู่ล่ะปู่
อืมมันขาดได้เนาะผมมันเปิดกูว่าแล้วก็บ่ได้แล้วเนาะคือเนาะ
ว่าอยู่
ครับปู่
อืมเนาะก็ขอไว้รับพักผ่อนจักหน่อยได้ถึงว่ากระไดมันว่าเรื่องอืม
ครับปู่
มันจะได้อยู่หรอกใจเย็นไปไปไปอย่างรถบักเสียอีกเก้าสิบอีกแล้วว่าพ่อมันก็แล้วแกก็คนละมือเนาะ
จ้า
หมู่บ้านกับหมู่บ้านมือกับมือเนาะบอกแต่ตัวเก่าก็บอกตัวอื่นมันออกตัวเก่า
ครับปู่
เออมันบ่ออกตัวใหม่ฮะมันก็ได้แต่ตัวเก่ากันด้วย
ออกตัวมันออกตัวเก่าติปู่
มันออกตัวเก่าเรื่อยๆเรื่อง พ่อก็บอกจะเก่าคลิปเก่าคลิปอุ่นได้เลย
ครับปู่
ตัวเก่า
มันออกตัวเก่าเนาะ
หกเจ็ดบ่ปู่
อืมเอามาแม่ก็จะว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เนาะอืม
ครับ
พรุ่งนี้ เออให้ไปว่างคือหน้าเลยเริ่มคือเริ่มสั่งแล้วลูกเด้อเออได้คือบุญห่วมกันไม่ขาดหนึ่งเออไม่นานก็รอเดี๋ยวพ่อก็จะประทานโชคลาภให้เองนั่นแหละเออจะเครียดร้ายพอได้หรอกอีพ่อพอได้คือน้ำเพิ่มหรอกบ่ได้คืองวดนี่งวดหน้าก็คือได้ไม่ขายเกินไปใช่ไหมเรื่องตราบไหมที่เรามีลมหายใจอยู่ใช่หรือไม่อืม
ครับปู่ ครับ
เออมาบ้างจะฉันน้ำมะพร้าวยังไงเด้ออืม
ครับปู่
อืมคือได้ไปเบิ่งงานอยู่อืมบ่ไปเบิ่งน้ำข้างเขือบ่ได้เด้อน่ะอืมแต่มันอึ้งยังบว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 บอืม
อันใดล่ะปู่
มาหลาย
โอ้ ครับปู่ ยินแต่ว่าสร้างเหรียญลอยบกว่าซั่นปู่
มันดีแล้วที่มันร้อยหัวมันมาร้อยอยู่ข้างต้นไม้มันร้อยอยู่ข้างปลายไม้คือจังไหนอยู่เออแต่แค่ครั้งคือก็หอได้มือว่า
ครับ
หอแบบเอาพึ่งไม่หาย
<laughs>
โอ้ใครคือขับผักก็ไม่ถือข้าคือแน่
เงิด เงิดหลายซั่นปู่
ฉันเคยอาปากขอหัวเอือกว่ะ
<laughs>
กูไปได้ยังไงวะอืมเออไปได้จังไงกะสงสัยกูหันละ
ครับปู่
อืมมันมันเลือกเปิดเผยแบบคือของเรามือของดีละข้างว่ามือของดีก็ได้ขางหรอกคนเท่า
ครับ ครับปู่ครับ
มันว่าเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำจริงพูดจริงทำจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานโชคลาภให้เข้าใจยัง
ครับปู่
เออทำอะไรแต่ทำเด็กไม่ทำเด็กก็อยู่ที่การกระทำของมนุษย์นั่นแหละอืมคนเท่าเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วนั่นแหละอืมเฮ็ดจังไรได้จังขันผู้ไร้ขางเงาได้ก็ได้จังขันได้เรื่อง
ครับ
เนาะอืมอ่ะเพิ่งถึงเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างลูกร้านคืออืมอ้าวถามว่าแม่กูคู่บ่แม่นแม่กูเด้ไม่มาเคยอีกโอ้ยแถวน่ะไปใช้หมู่บ้านนี่ริมเขาบ่ว่าง
ครับ
มึงจะมันบ่ได้เขามันก็วองอยู่คือเก่าน่ะมันอืม
<laughs>
มึงจะมันว่าบ่ของ
ครับปู่
อืม ใครก็บ่ดังแม่พ่ออืมเออแม่กูว่าค่ะหรือว่าแม่คู่ก็ออกกูได้เรื่องผู้มือ
ครับ
มันแขววองเลยบ่จะไปคือไปฆ่าของแล้วก็แขววองเนาะเนาะอืม
ครับปู่
แต่ความรอยังยังคือเก่าได้เรื่อง
ครับ
บ่เปลี่ยนแปลงจักเทื่อมาความรอนี่
ครับ
เท่าบ่เป็นเองบ่ง่ายได้เรื่องหน้ากับบ่เหี่ยวปากกับบ่บานหัวกับบ่ดีเรื่อง
ครับปู่
เมื่อจะแนวดีๆของพ่อนั่นเรื่อง
ครับ
เขียคือจะว่าเขียวมันวองนั่นล่ะเรื่อง
ครับปู่
มือได้ว่างมือนี่ก็หมอก็คือว่างบ่ว่างเรื่อง
ครับ
หมู่บ้านนี่ <laughs> ตายเรื่องก็เรื่อง
ครับปู่
งอนเขียวพ่อนี่ล่ะ เออบักยือบักเสียเอือ จัดอีกสักรอบครับป๋าอืม
ครับปู่
เออห้าหมอวางช่วงบ้านคือไปช่วงบ้านเนี่ยนะคือไปทั้งนี้แหละอืมอ้าวให้มือเข้ามือราบมือเข้ามือไม้อายุวันนะสุขภาพไปหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจัดไปบอกเสียเร็วรวนเก้าศูนย์
ครับปู่
ส
เก้าศูนย์
ไปเลย
าธุสาธุปู่
สาธุ เอายัง
แค่กดติดตามเข้ามาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
เป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง
ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับ
ค่ะ
มื้อวันที่สิบแปดเนาะแอดยิมผมเขียนโอสิบแปดครับสิบแปดครับสิบแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมื้อนี้ครับทั้งทีมงานนะครับเนาะหรือว่าทั้งแอดก็ขึ้นหอศาสตร์จักหน่อยครับก็รอทีมงานซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นอ่ามาจากต่างจังหวัดครับเพิ่นมารวมบุญกับปู่ครับก็รอหลัง เอฟ ซี ครับเพิ่นขึ้นหาปู่แล้วครับทั้งช่องก็ได้นำปัจจัยของพ่อพี่น้องครับที่ฝากกันมาทั้งช่องแตงโมแน่แอดยิมแน่แอดไอแน่ครับนำขึ้นถวายปู่ให้ครับก็ตั้งจิตอธิษฐานครับขอโชคขอพรจากปู่ด้วยครับเด้อครับมื้ออื่นครับมื้ออื่นก็เป็นวันที่สิบเก้าสิงหาคมครับกะมื้ออื่นแม่ครูหอมหวนครับจะพาลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะอันภาษาไทยกับวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ครับแม่ครูหอมหวนครับจะพาลูกศิษย์ลูกหาครับไปว่างศิลาฤกษ์ครับเจดีย์สิบเก้าชั้นครับอยู่อ่าวัดภูเททอง หรือว่าวัดป่าบ้านเมิดครับที่สร้างเสยกำลังสร้างแดนนรกอยู่ครับมื้ออื่นเป็นมือเลือกย่ามงามดีครับเป็นมือว่างศิลาฤกษ์จะสร้างเจดีย์ครับปูตาหรือว่าองค์ปู่ชีพขาวครับจะมอบหมายงานให้แม่ครูหอมหวนครับสร้างเจดีย์สิบเก้ายอดนะครับเนาะกะใหญ่พอสมควรครับแอดยินได้ยินสร้างเสยว่าจะว่างโครงสร้างความกว้างข้างล่างนี่คือห้าเมตรห้าเมตรห้าสิบเซนหรือว่าหกเมตรนี่แหละครับความกว้างนะครับเนาะครับก็จะเป็นอ้อมพ้นพอดีอ้อมพ้นใหญ่ๆของปูรี่พอดีครับพ้นกุสมบัติของปูรี่นะครับจะเฮ็ดเป็นเจดีย์สิบเก้ายอดก็รอติดตามด้วยครับเด้อครับอ่ามื้ออื่นครับแม่ครู่ก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาออกให้คุณนะครับแต่เช้าครับผมแล้วก็จะมีทำคลิปอยู่ทางวัดภูเททองหรือว่าวัดป่าบ้านเมิด เอฟ ซี ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อจะมีคลิปแต่เช้าที่มื้ออื่น
แม่นค่ะ
ครับก็รอติดตามว่ามีบ่บ่สวยคือเก่ามื้ออื่นมีแต่เช้าครับรอกดติดตามเด้อครับเด้อครับเพราะว่าช่วงว่างศิลาฤกษ์เฮ็ดพิธีเสร็จแล้วครับครูกับสิพาลูกศิษย์ลูกหาครับอ่าพูดคุยกับเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิหรือว่าปู่ลี่ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ห้ามพลาดครับมื้ออื่นวันที่สิบเก้าครับผม
ค่ะ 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 ค่ะแม่ ที่มีช็อตเด็ด ๆ เนาะค่ะ
ครับทานี่ช็อตเด็ดๆครับร้อยบกก็ยังมีมาแล้ว
ค่ะ
ครับสร้างเสยสร้างเมียนหรือว่าทีมงานอยู่ในร้อยบกครับเกิดปาฏิหาริย์แล้วครับพี่น้องมื้ออื่นก็รอติดตามรอฟังรอชม
ค่ะ
ครับผมครับสำหรับ ปู่ก็บอกว่าแม่ครูบ่ตายง่ายดอกว่าซั่นว่าพ่อบ่ตายง่ายดอกสิต่ออายุให้แม่ครูเจ็ดสิบปีเด้อครับเด้อสิต่ออายุให้แม่ครูเจ็ดสิบปีครับอ่าช่วงนี้แม่ครูก็ห้าสิบเอ็ดปีครับปู่สิต่อให้เจ็ดสิบปีครับเฮาก็เจ็ดสิบกับกับห้าสิบเอ็ดครับอ่าปู่บอกว่าช่วงนี้แม่ครูอายุห้าสิบเอ็ดปีพ่อสิต่อให้เจ็ดสิบปีครับอ่ะวันที่หนึ่งกันยายนพ่อแม่พี่น้องก็พิจารณาไว้นะครับเด้ออันใดกับบ่แน่บ่นอนครับสำหรับงบที่สร้างเจดีย์เนาะครับเนาะครับงบที่สร้างเจดีย์ปู่ว่าหกร้อยหกสิบเก้าบาทโอ้หกร้อยหกสิบบาทครับหกร้อยหกสิบบาทเนาะครับเนาะ
ค่ะ มีหกร้อยหกสิบกับหกร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อ่า ครับแล้วก็หกร้อยเจ็ดสิบบาทอ่ะพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับนางกะตาครับนางกะตาครับเพิ่นก็อยู่หนองงัวซ้อครับก็เป็นนางรำอีกท่านหนึงครับมีบุญมีงานครับนางกะตาก็มาซอยอ่าบุญซอยงานอยู่เป็นประจำครับพร้อมกับสามีเพิ่นเนาะครับเนาะปู่ก็เลยให้นางกะตาครับสิบหกอ่าหนึ่งหกเด้อครับเด้อครับครับเวลากับปู่บอกว่าถ้าผู้ใดอยากปลดหนี้ปลดสินงวดนี้อ่าให้ไปหยิบเก้าสิบ เก้าศูนย์นะครับเด้อให้ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเก้าศูนย์ไว้ครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับกับเนี่ยนะครับเด้อปู่อาจจะให้ต่องวดก็เป็นไปได้ครับเออแต่ว่ามีคันหนึ่งที่ฝากมาทางไอ้นางน้อยเนาะครับปู่บอกไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบเจ็ด
เจ็ดค่ะ
ครับสิบเจ็ดแต่ว่าปู่บอกว่าถ้าผู้ใดอยากปลดหนี้ปลดสินงวดนี้ให้ไปหยิบลอตเตอรี่เก้าศูนย์
ค่ะ
ครับกับพิจารณาดีๆนะครับเด้อแล้วก็ด่วนครับผู้ใดสิไปป๋ายางรถกับเสี่ยเอกครับปู่ให้ค่าป๋ายางเสี่ยเอกคือเก้าสิบบาท
อืมค่ะ
ครับเก้าศูนย์เด้อครับเด้ออ่ะด่วนด่วนเลยครับด่วนจีใบชะนีจ้าอ่า เอฟ ซี ท่านใดมักตามกันบ่มักกะพานเนาะครับเนาะทางช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมนี่ครับครับพอได้ชักชวนเรื่องการพนันแต่ประการใดนะครับเด้อการพนันคือความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับเป็นแค่แนวทางครับแคปหน้าจอไว้ครับเจ็ดศูนย์ครับงบสร้างเจดีย์ครับหกร้อยหกสิบบาทกับหกร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมอ่า เอฟ ซี ท่านใดมักกะตามอันบ่มักกะพานเนาะครับเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องมื้ออื่นวันที่สิบเก้าหรือว่าวันพรุ่งนี้วันที่สิบเก้านะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านใดครับจะไปร่วมวางศิลาฤกษ์อ่ากับแม่ครูหอมหวนเฮาอยู่วัดปูเททองหรือว่าวัดป่าบ้านเมิดจะออกไปรออยู่วัดช่วงเช้าๆก็ได้ครับเด้อตั้งแต่เช้าพุ่นแหละครับครับอ่าประมาณหกโมงเช้านะครับพ้อกันอยู่วัดปูเททองหรือว่าวัดป่าบ้านเมิดครับไปรอแม่ครูอยู่พุ่นก็ได้ครับผมเป็นมือเลิกย่ามงามดีครับก็ถือว่าเป็นบุญของพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศครับที่มีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มแล้วก็ แม่ครูหอมหวนครับที่เป็นสะพานบุญใหญ่หรือว่าเป็นเสาหลักพาลูกศิษย์ลูกหาได้สร้างเจดีย์ครับสิบเก้ายอดก็รอติดตามครับเพราะว่าผู้หรือว่าปู่ชีปะขาวครับให้เฮ็ดอันใดครับจะสำเร็จทุกอย่างเลยครับเด้อครับเพราะว่าจะเป็นสร้างแรกก็คือองค์ปู่พญานาคครับสองพระองค์นะครับเนาะความยาวองค์ละห้าสิบเมตรอ่าสร้างปู่พญานาคเสร็จแล้วครับกับบูรณะหอระฆังครับผมบูรณะหอระฆังแล้วก็กับบูรณะโบสถ์พร้อมกันครับแล้วก็มาให้สร้างเสยสร้างอ่าบูรณะหอระฆังแล้วก็มาสร้างอ่า องค์ปู่สังกระจายครับองค์ปู่สังกระจายเสร็จแล้วครับกับตัวประตูโค้งครับประตูโค้งเสร็จแล้วครับกับต่อปู่เวสสุวรรณปู่เวสสุวรรณเสร็จแล้วครับก็มาต่อองค์ปู่ท้าวกุเวน องค์ปู่ท้าวกุเวนเสร็จแล้วครับก็มาต่อศาลาการประเรียนครับที่หลังใหญ่ๆที่นะครับแล้วก็มาต่อกุฏิอีกครับแล้วก็มาต่อสร้างแดนนรกครับกำลังสิเสร็จสิแล้วครับสร้างเสยกำลังเก็บงานอยู่ครับแดดออกมาดีๆเดี๋ยวก็ถ้ามีการทาสีเทพื้นยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะแล้วก็มาควบคู่กันกับสร้างเจดีย์สิบเก้ายอดครับก็รอติดตามเนาะครับเนาะครับก็ถือว่าเป็นบุญบุญของชาวมนุษย์ชาวโลกครับที่มีจังองค์ปู่ที่ชีปะขาวแล้วก็องค์ปู่ตาเนาะครับเนาะพร้อมกับแม่ครูหอมหวนครับเป็นสะพานบุญใหญ่อ่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เฮ็ดบุญได้สร้างบุญอยู่ต่างประเทศก็ได้เฮ็ดได้สร้างครับก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆก็คือมีช่อง YouTube นี่แหละครับเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลครับได้เฮ็ดได้สร้างนำทุกสิ่งทุกอย่างครับแอดยิมกะเว้าด่วนมาพอสมควรแล้วครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคโชคมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับให้มีแต่แนวดีๆมา